สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการตรวจว่า DeFi Farm เนี่ยน่าลงทุนไหมนะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด สิบ วิธี อันนี้ก็มาจากประสบการณ์ของผมเองนะครับ ที่ทำผิดทำถูกมา อันนี้ก็มาเป็นบทเรียนแล้วก็สอนให้กับทุกท่านฟังนะครับ ก็เราจะไล่ตามหัวข้อตามประมาณนี้เลยนะครับ ก็ข้อแรกเนี่ยก่อนอื่นที่ผมดูปกติเนี่ยผมก็จะดูว่า ฟาร์มนั้นอ่ะมันมี audit หรือเปล่านะครับ อย่างยกตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ฟาร์มของ Raydium เนี่ย มาเป็นตัวอย่างในการในการค้นหานะครับ ซึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่า Raydium เนี่ยอยู่บน Solana นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนในการฟาร์มบน Raydium อีกทีหนึ่ง แต่เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่า Raydium เนี่ยน่าลงทุนไหม ก็ก่อนที่เราจะไปฟาร์มกันนะครับ เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไอตัวแอปนั่นอ่ะมันทำงานอยู่บน chain อะไรนะครับ อย่างอย่างของ Raydium เนี่ยที่เราจะทำการตรวจว่า DeFi ใหม่เนี่ย หรือทำการสอนเนี่ยว่า DeFi Farm ตัวนี้น่าลงทุนไหม โดย สิบ วิธีเนี่ยเราต้องเข้าใจในเรื่องของ chain ก่อนนะครับ อย่าง Solana เนี่ยก็จะแตกต่างกับ Binance Smart Chain ตรงที่ว่า Solana เนี่ยจะมีความ decentralized มากกว่า แล้วตัวด้วยตัวระบบเนี่ยเขาก็ทำงานได้เร็วกว่า แล้วก็ต้นทุนในการฟาร์มเนี่ยถูกกว่า นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยนะครับว่า เราเราจะไล่ไปทีละข้อนะครับ อย่างเช่นอ่ะข้อแรก ปกติที่ผมดูก็คือว่าเราจะดูก่อนว่าอ่ะ ตรงฟาร์มเนี้ยมันมี audit ไหม โดยปกติเนี่ยข้อแรกที่เราต้องดูก่อนที่เราจะฟาร์มเนี่ยต้องดู doc ก่อน อย่างอันนี้เขาอยู่ใน read more นะครับ ซึ่ง read more นี้ เราก็ลองมาไล่ไล่ดู โดยปกติเนี่ยผมก็จะ search เลยว่า audit ตรงนี้ ครับ โอเค แต่ดูแล้วเนี่ยไม่มี audit นะฮะ ซึ่งในพวกฟาร์มใหม่ๆเนี่ยหลายๆที่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมี audit เราก็ลองมาไล่ๆดูตรงนี้ว่ามีไหม อืมเขาก็พูดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป go through พวกนี้นะครับ โอเค ซึ่งอันเนี้ย ถ้าทางจะไม่มี audit นะครับ โดยปกติเนี่ย <coughs> audit ในโลก DeFi ก็จะมีอย่างเช่นพวก Certik Hacken TechRate เป็นต้นนะครับ ที่เขา audit พวก DeFi Farm แต่เข้าใจว่าของ Solana เนี่ยจะเป็น Solana Foundation ในการฟาร์ม นะครับ แต่ข้อข้อของที่ Raydium เนี่ยทำให้เรา มั่นใจคือว่าของ Solana เองเนี่ยเขาตัว Chain เองเนี่ยเขา support ตัว Raydium แล้ว Raydium เองเนี่ยก็เป็น เหมือนกับว่าตัวแรกเลยในการที่ทำฟาร์ม นะครับ อ่ะโอเค สมมุติว่าเอ๊ะเราไม่มี audit ปกติเนี่ยบางทีผมก็จะเข้าไปดูที่ Telegram นะครับของ Raydium ที่เปิดไปแล้วโอเคผมก็จะ search คำว่า audit นะครับ ว่ามี audit ไหม นะครับหรือว่าเขาเขามีอะไรไหมนะครับ เขามีแผนที่จะ audit หรือเปล่า นะครับ ให้เราอ่านก่อน โอเค นี่ นี่มีคนถามว่า have you been audited นะครับ นี่ก็มีคนมาตอบว่า underway นะครับ โดยปกติเนี่ยก็จะมีจะมีเป็นแอดมินเข้ามาอยู่ใน Telegram นะครับ เขาก็จะมาจะมาตอบนะครับ เราก็ดูด้วยว่าเขาตอบน่าสนใจไหมโอเค ก็แปลว่า ทาง Raydium เองเนี่ยยังไม่มี audit นะครับ ก็คือยังไม่มี audit ตัวนี้ข้อนี้ โอเค แต่ก็อาจจะไม่ถือว่าไม่น่าเชื่อถือจนเกินไปนะครับ เราต้องดูต่อ ต่อมาเนี่ยเราจะลงทุนเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า ทางแพลตฟอร์มเนี่ยเขามี business model ยังไง เขาเขาได้ตังค์ยังไงนะครับ เราเขาต้องเข้าใจในเรื่องของ tokenomics ของเหรียญ แล้วก็ utility ว่าประโยชน์ของเหรียญเนี่ยเขาเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ แล้วก็เขามีวิธีการแจกเหรียญยังไงนะครับอ่าเราก็ลองเข้ามาดูกัน ปกติเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ของอ่านี่อ่าโอเค tokenomics นะครับเขาจะเขียนไว้โอเค บอกว่า จะมี ห้าร้อยห้าสิบห้า ล้าน Ray hard cap ก็คือจะไม่มีมากกว่านี้นะครับ ก็แปลว่า supply limit นะครับ แล้วก็ total Ray mining reserve consists thirty-four all token ก็คือบอกว่าการ mine เนี่ยมันจะได้ถึงแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของโทเค็นทั้งหมดนะครับ emission rate emission นี่คือการแบบเราเขาจะให้ reward ออกมา emission นะครับ โดยปกติแล้ว emission มันก็จะลดลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็คือว่าการให้เป็น reward ออกมาเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมด สามสิบหก เดือนนะครับ แล้วก็เกิดการ halving ทุกๆ หก เดือนนะครับ แล้วก็มี trading fee นะครับ อันนี้สำคัญคือ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ trading fee จะเอาไปจ่ายให้กับคนที่เอาเอาเหรียญ Ray มา stake นะครับ ต่อมาเราก็มาดูที่ allocation นะครับ หรือ distribution ว่าวิธีการแจกเหรียญเขามียังไงบ้าง ก็คือว่า สามสิบสี่ เนี่ยไปที่ remining นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ partnership and ecosystem อ่า อันนี้คือสิ่งที่ทางทีมงานเนี่ยเขาจะได้รับ ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโทเค็นทั้งหมดเนี่ยจะเอาไปให้กับทีมงานเพื่อเป็นผลตอบแทนนะครับ แล้วก็มี หนึ่งถึงสาม ปี lock up ก็คือว่าเขาจะเอา reward ออกมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เลยทันทีนะครับ เพื่อที่ป้องกันว่าไม่ใช่ว่าเขาได้เหรียญปั๊บแล้วเขาก็dump ราคาลงเลยครับ liquidity ที่ใช้ community แล้วก็มีส่วนใหญ่ก็จะมีพวก advisor นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในด้านของ distribution ของเหรียญครับอ่ะต่อมาเรามาดูค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมโอเคเดี๋ยวลอง search คำว่า fee อะไรปกติผมก็ใช้อย่างนี้เลย ผมก็ search fee เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าเนี่ยมันจะมี trading fee ที่อยู่ในระบบเขาเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สาม เนาะเรามาดูที่ liquidity pool search คำว่า fee โอเค อ่านี่ ตรงนี้ที่สำคัญ ก็คือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ fee taken on the trade คือว่าเขาบอกว่า ทุกๆการเทรดเนี่ยระหว่าง Ray กับ ยู เอส ดี ซี เนี่ยจะมี ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีนะครับ แต่ว่า ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ของฟรีนั้นน่ะจะกลับไปที่ แอล พี Pool ที่เราลงทุนนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปให้กับคนที่เอา Ray ไป stake ซึ่งในในแง่หนึ่งคือเขาอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่า incentive ให้กับคนที่ไปซื้อ Ray นะครับของเหรียญเขาแล้วเอาไป stake ไว้ในระบบก็คือรับผลตอบแทนต่อเนื่อง fee ก็น่าจะประมาณนี้นะครับโอเคของของเจ้านี้แล้วก็เนี่ยครับผมแค่คือผมอยากจะสอนวิธีการดูนะครับว่าก่อนที่เราจะลงทุนเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างที่เราต้องคิดนะครับโอเคเราไปฟรีละค่าธรรมเนียมต่อมาอ่ะตอนที่เปิดตัวเนี่ยเขาใช้เทคนิคอะไรในการเปิดตัวโดยปกติเนี่ยผมก็จะชอบดูราคาเหรียญนะครับตอนเริ่มเลยว่าราคาเหรียญเขาเป็นยังไงนะครับโดยบางทีเนี่ยถ้าสมมติว่าเปิดมาแล้วแบบราคาสูงๆเลยใช่ไหมครับแล้วก็ตบลงเลยเนี่ยมันก็มันก็เหมือนกับว่ากินตังเราไปนะโอเคอ่ะเรามาดูนะครับก็คือเขาเปิดตัวเหรียญให้เทรดเนี่ยตอนประมาณยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสองนะครับเปิดมาประมาณสามเดือนนะครับโอเคก็ไม่แย่นะครับก็คือค่อนข้างเสถียรนะครับกราฟแบบนี้ถือว่าเอ่อเหรียญเนี่ยค่อนข้างรักษามูลค่าไว้ได้โอเคนะครับไม่ได้ขึ้นลงแรงเหมือนเหมือนหลายเหรียญหลายๆ reward เหรียญอื่นๆครับอันนี้ก็จากเจ็ดมาเก้าครับโอเคนี้เราก็พอรู้แล้วว่าโอเคมันราคาเหรียญเนี่ยมันมันไม่ค่อยเหวี่ยงมากโอเคอ่ะต่อมาเราก็มาดูเรื่อง roadmap นะครับอ่าเรามาดูเรื่อง roadmap ปกติผมก็จะ search เลยแต่บางทีมันก็ไม่อยู่ตรงนี้นะครับนี่โอเคนี่มันอยู่ตรงนี้ก็คือ who's behind นี่ก็บอกว่า two decade experience นะครับอ่ะโอเคนี่คือเขาเริ่มตั้งแต่ คิว สี่ อ่ะ คิว หนึ่ง เขาจะทำ liquidity pool อันนี้โอเคเขาจบแล้ว mainnet launch อันนี้เขาทำละแล้วก็อันนี้เขาทำเขาทำแล้วแต่ว่าไอ้ cross chain swap เนี่ยเขายังไม่ได้ทำนะครับก็คืออันนี้ก็เราก็ต้องดูต่อไปว่าสิ่งที่เขาสัญญาไว้ว่าเขาจะทำเนี่ยเขาจะทำจริงไหมนะครับแล้วก็ อ่าอันนี้ก็คือเป็น partnership กับคนอื่นๆโดยการทำ market making model แล้วก็ คิว สาม ปีนี้เราก็อาจจะได้เห็นของ leverage of other external oracle ก็คือว่าเอ่อ external oracle เป็นเหมือนกับข้อมูล data นะครับที่จะมา feed ในระบบให้มันแม่นขึ้นอย่างที่เรารู้จักกันก็อย่าง Chainlink กับ Band Protocol โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น ไทม์ไลน์ของเขาประมาณนี้ ก็โปรเจกต์ก็ไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่แผนอะไรที่มันแบบแปลกประหลาดไปสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นแผนที่ใช้กันทั่วไปนะครับ โอเค เสร็จปั๊บเนี่ย ขั้นตอนต่อมาเราก็มาดูความตั้งใจของทีมนะครับ ว่าเขาตั้งใจขนาดไหน โดยปกติก็อาจจะไปดูที่ GitHub โอเคครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาดูว่า Dev Team เนี่ยเขามีความตั้งใจไหมนะครับ กับ Marketing Team ว่าโปรเจกต์เนี่ยให้เขาทิ้งโปรเจกต์หรือเปล่า หรือว่าเขาแล้วเขาทำตามแผนไหม เขามีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆไหมนะครับ เราก็เข้ามาดูที่ GitHub เป็น source code นะครับ อย่างอันนี้ก็เป็น GitHub ของ Raydium นะครับ ก็ GitHub เนี่ยมันจะเป็นที่ที่เขาเอาไป deploy code ครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ ผมก็พอเข้าใจว่า โอเค ตรงเนี้ยเขาเขามีการที่อัปเดตโค้ดไหม อย่างเช่นอันเนี้ยเขาบอกว่าอัปเดต สิบสาม ชั่วโมงที่แล้ว ก็คือว่า Raydium ยู ไอ คือหน้าตานะครับ มีการอัปเดตหน้าตา ว่าโอเคก็โอเค มีการอัปเดตนะครับ ก็แปลว่าโอเค Dev Team เนี่ยเขายังไม่ได้ทิ้งโปรเจกต์นี้นะครับ ก็ยังทำงานต่อเนื่องนะครับ บางบางทีมเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่ได้อัปเดตเลย เหมือนกับคนให้feedback แล้วเนี่ย แต่ไม่ได้แก้เลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องระวังนะครับ โอเค ดู Twitter อ่าเรามาดู Twitter นะครับ ก็ก็ดูว่าเขาเนี่ย active หรือเปล่า โอเค ดู follower โอ้ follower ก็ ห้าหมื่น กว่าคนนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะ ก็ไม่ไม่ถือว่าน้อยครับ นี่ก็จะเห็นว่า โอเค เขามีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คือ สิบสาม นะ สิบสองนี่ครับ ก็คือเนี่ยไม่กี่วันมาแล้วก็ยังยังต่อเนื่องนะครับ ยังมีการหา partner เนี่ย มีการทำ partner เพิ่มอย่าง Mercurial Finance โอเค ก็คือว่าเขาโปรเจกต์นี้เขาก็ยังยัง active อยู่นะครับ เราก็โอเคต่อ โอเค เราต่อมาเราก็มาดูมามาดูที่ Telegram นะครับว่าในในห้อง Telegram เนี่ยเขาคุยอะไรกันครับ <coughs> อ่าส่วนใหญ่บางทีเขาก็จะคุยในเรื่องของปัญหานะครับอ่ะนี่โอเค อันนี้คือ I have it have no issue ก็คือว่าตอนนี้เหมือนกับว่า Sol กับ Ray มี slippage อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เข้ามาดู โอเค เขาคุยอะไรกัน ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ อย่างอย่างไอตัว Ray เนี่ย Raydium เนี่ย มันมีอันนึงที่เรียกว่า Accelerator ที่ตอนนี้คนเขา มันจะมีตัว Mercury Mercurial นะครับ ที่กำลังจะ launch ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการคุย เป็นการคุยเกี่ยวกับ ตัวนั้น โอเค หลังจากนั้นเราก็เข้ามาดูว่า โอเค ไอ ที วี แอล ที่เราจะไปลงเนี่ยจำนวนเงินของแพลตฟอร์มที่เขาล็อกอยู่เนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่ ก็แปลว่าเหมือนคล้ายๆว่า เออ มีมีเพื่อนที่ มีเพื่อนร่วม ร่วมหัวจมท้ายด้วยกัน นะ โอเค แต่ว่าในเว็บเขาอ่ะมันไม่บอก โอเค เราก็อาจจะไปดูที่นี้ โอเค มันก็จะมีเว็บที่ไป ดูได้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันมี value lock เท่าไหร่ อย่างนี้มี Solana อ่ะ นี่ก็คือมีเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือว่ามี total value lock เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อย ล้านเหรียญ ก็เกือบเกือบเกือบพันล้านละ ก็ถือว่าโอเคมีคน แปลว่ามีคนให้ ให้ความสำคัญกับมันนะครับ โดยการที่เขาไปลงเงินนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราดูราคาเทรนด์นะครับไปแล้วนะครับ ว่าโอเค ราคาเหรียญเนี่ยมันโอเคไม่ได้แบบเหวี่ยงมาก ดู partner ของเขาก็ของ partner ของ Raydium เนี่ย ถ้าเราไปดูปกติผมก็จะเข้าไปดูที่ Twitter นะครับ ก็จะมีคนที่มา retweet Media Foundation เอ่ย Serum เอ่ยอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อ ที่เขาพูดถึงเกี่ยวกับ Raydium นะครับ ก็แปลว่าโอเค มีเพื่อน นะฮะ แล้วก็สุดท้ายเราค่อยมาดูผลตอบแทนของฟาร์ม นะครับ ว่าโอเคน่าสนใจไหม อ่ะอย่างอย่างตอนนี้อ่ะส่วนใหญ่ผมอ่ะจะลงทุนแต่ stable coin นะครับ ผมก็จะไปหา stable coin ที่เป็นคู่ stable coin อย่างเดียวนะครับ โอเค แต่จะเห็นว่าได้ว่า เอ่อในของ Raydium เนี่ยมันจะไม่มี stable coin คู่ที่เป็น stable กับ stable อย่าง ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี เนี่ย ให้ลงเขาจะให้ไปไปลงกับตัวพวก non stable coin หมดเลย อันนี้เราก็ต้องลงอย่างระมัดระวังก็แปลว่าเราอ่ะมีเรากำลังจะรับความเสี่ยงว่าของเหรียญที่มันกำลังจะขึ้นลง นะครับ โอเค แต่ก็ดูดูแล้วก็ผลตอบแทนก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะครับ โอเค ก็เป็นระดับกลางๆเทียบความเสี่ยงเราก็ต้องมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง โอเค อย่างโซ Solana ยู เอส ดี ที ได้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สิบ ข้อนะครับ ที่โดยส่วนตัวผมเนี่ยใช้ในการตรวจสอบว่าฟาร์มที่เราจะไปลงทุนเนี่ยน่าลงทุนไหม นะครับ ค่อยๆเช็คทีละข้อ ค่อยๆค่อยๆทีละข้อนะครับ อันนี้คือเราอ่านโค้ดไม่เป็นใช่ไหมครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเออน่าเรียนนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นที่เราลองตรวจสอบดูว่าโอเคก่อนที่เราจะไปฟาร์มเนี่ย มัน มันมี มันมีข้ออะไรบ้างที่เราต้องดู นะครับ ก็จบของคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ